สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า ปะเรา ตามหากระเทียมป่ากันค่ะ หนาวกันมากเลยค่ะวันนี้ เลือกวันถูกนะเราเนี่ย เลือก <laughs> เอวกินหญ้าค่ะไม่สบาย ตัวนี้เป็นบลูชิปปอนโอ้โหเจอแต่สีขาวแถวบ้าน โอ้ยมาไกลนี่เจอแบบงามมาก งามมากงามมากบัลลัมบัลเลีย สวยค่ะ สวยตนาดเลย มากสวยมากดอกไม้ป่าค่ะดอกไม้ป่า สุดยอด โอ้ย แถวบ้านไม่ค่อยมีจ้านี่มาไกลมาไกลมานี่ ไม่มีแดดค่ะไม่บานครับ สุดยอดมากดอกน่ารักมาก ที่ปิกนิก ด้วย เดินหาจนวินกระเทียมป่าของเรา ไปเจอแล้วค่ะ ย่างหาทั่วป่าเวิงป่าแคบตะเหิง สุดยอดเขาบอกริมน้ำโอ้ยย่างกันจน
เรียนตัวนำโชค
โอ้ย ทำอะไร
อ่าในที่สุด
เกาะอะไรพี่หวง
อยากกินขนมมาเรียวอ่ะ
<laughs> ไม่มีนมพี่หวงไม่มีนมแล้วค่ะกระเทียมป่า
อ๋อ
ดันด้นกันมา ไกลกวงไกลกวง ครั้งแรกที่เข้าป่ากระเทียมนะคะกำลังมา อ่อนๆอ่อนๆหุ่นผู้บูกรโม ก็เยอะค่ะคุณ นั่นก็แมนโอ้ยเป็นดงเป็นดง
มันยังอยู่
มันยังไม่โตมากค่ะเก็บไปสักเล็กน้อยไปผัดกินไว้เดี๋ยว หรือกับมันโตเดี๋ยวเรามาอีกเนาะหมงเนาะ
อุ้ยขวัญยังดกเลยดูดิ
โอ้ยกำลังขึ้นมาเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยค่ะโอ้ย
เนี่ย
เจอใช่วันสงกรานต์เลยนะเราเนาะ
เออ เรียวตัวนำโชคนะเนี่ย
เป็นพืชเลยค่ะ ว่าจะไม่เอามาด้วยแล้วดื้อหลาย
ดีนะที่พาเรียวมาด้วย ไม่งั้น
ป่านะคะ นี่ ใบมันจะนิ่มแล้วก็บางกว่าคู่แฝดมันค่ะที่เป็นดอกไม้นะ ค่ะ หัวก็ขึ้นค่ะขึ้นยังยังบ่ใหญ่ยังบ่ใหญ่ เลยค่ะ ชอบน้ำแฉะๆนะเนี่ยตรงเนี้ย เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเป็นดอนเลยค่ะ ว่าเป็นพืชคือเขาแต่ว่าก็พอได้พอได้ ไม่เปียกไม่แฉะแล้วลูกเลียวเอ้ย ลุยเละเทะ เฉอะแฉะ เยอะมากเยอะมาก พอได้ผัดพอได้ผัดผุน ปลาจ้ากระเทียมป่า เป็นดอนเป็นดอน สุดยอดมาเก็บกระเทียมป่ากันค่ะเรา มันจะนิ่มๆด้วย ดอกอัน ดอกไม้พิษนะมันจะ มันจะแข็งกว่านี้จ้ะนิ่มๆแล้วก็หอมหอมคล้าย กลิ่นกระเทียมบวกกลิ่นหอมใหญ่ค่ะ กลิ่นคือเลยกระเทียมป่าเนี่ย สุดยอด เดี๋ยวใหญ่กว่านี้ค่อยมาอีกค่ะ มาไกลนั่นนี่ ใบเริ่มใหญ่เริ่มยาวกว่านี้ค่ะเนี่ย ทรงมัน ซุ่มดอกที่มีพิษนะมันจะป้อมแล้วก็แข็งกว่านี้จ้ะ อ๋อ เก็บไปเก็บไป หืม กำลังอ่อนๆแซ่บเลยค่ะ มันเป็นจุ่มๆเลย เยอะแล้วเหรอได้เยอะแล้วเหรอ อืม เดี๋ยวค่อยมาอีกเนาะ
ฝันชิมยังอร่อยดี
ดิ อืม ใบกระเทียมใบกุ้ยช่ายเลย
อืม
เดี๋ยวมันโตเราค่อยมากันใหม่อีกเนาะ
ใช่ใช่
สักเดือนหน้าโตบ้างวะหรือว่า
ต้องอลังการแน่ๆเลยถ้าโต
อืม เดี๋ยวถ้ามันโตค่อยมาอีกนะคะ เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ กระเทียมป่านะคะแม่ขวัญมาแล้ว มาไกลนะวันนี้มาไกล เก็บเก็บเก็บค่ะ กระเทียมป่าของเรา เอาถุงมาเป็นสอบค่ะแต่ว่าหน่อยโพดค่ะเก็บบ่ได้บ่หลายดอก <laughs> อยู่ริมน้ำฝั่งนั้นก็เยอะเห็นไหม สุดยอด เรีโอมอมมาก มอมมากถึงมากที่สุด ปุ๊บดอกมันก็เริ่มมาปั๊บเลยเห็นไหมค่ะจุ่มดอกมาแล้ว จุ่มดอกมาแล้ว โอ้ย ไม่จุ่มดอกมันมาแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ดอกมันก็เริ่มจุ่มออกมาเลยค่ะดอกมันเห็นไหม แม้ดอกมันก็เริ่มมาแล้ว อ่อนๆนิ่มๆหอมๆค่ะจะต่างกันอยู่กับกับอันตัวพิษมันน่ะ ต่างกันหลายอยู่ เดี๋ยวมาใหม่สัญญาว่าจะมาใหม่ อ่อนโพดอ่อนโพด แต่ว่าแบบจุ่มดอกก็เริ่มมาเนี่ย จุ่มดอกก็เริ่มมาแล้ว มันยังหน่อยอยู่ พอได้เสียบพอมาไก่พอเห็นจ้ะอู้พอแล้ว เป็นเดินเดินเลยผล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  สุดยอดมากมือนี่ เอากลับไปปลูกบ้านเราจักหน่อยได้ไหมเนี่ย สักเงาสองเงา
หรือว่า โอ้ยเป็นอะไรเยอะ
มันจะขึ้นไหมล่ะเนี่ยโอ้ย งัดยากแท้นอ เดียวก็พอ นี่นี่นี่ ต้นน้อยๆนี่ หัวน้อยๆค่ะ นะ ต้นเดียวต้นเดียว เย็นล้างมือก่อนครับโอ้ยน้ำมาเย็นเถอะเนาะ ประมาณก็พอค่ะ ใบมันจะนิ่มๆนะจ๊ะว่าแข็งคือใบพิษดอก ถ้าเห็นแล้วจะรู้เลยค่ะแยกออกง่ายอยู่มันจะหอมน้ำ กินกระเทียม ลีโอเล่นน้ำ จอมแจม เย็นมากค่ะลูก สะบัดสะบัดใช่ไหม บขวดบเคลีย ของเราดู โอ้ยงามงามอ่อนๆจ้ะ เยอะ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 ว่ะ พออยู่พออยู่
ตอนผู้สาวถุงอิคิยามา
ป้อนแบบ บลูชิปปอนแบบเยอะมากอลังมากค่ะ สวยมากด้วย ดอกสีชมพูนี่ไม่เคยพอไม่เคยพอ ปกติจะเป็นสีนี่เห็นป่ะบลูชิปปอนเฮา สีม่วงน้ำเงิน อันนี้อันนี้สีชมพูค่ะ สวยมาก สวยมากๆ ดอกไม้ป่าแต่ดอกไม้ป่า สงวนน้ำค่ะสีนี่ ไล่สีเลยค่ะ มีทั้งบลูมีมีทั้งม่วงมีทั้งม่วงอ่อนม่วงแก่ชมพูค่ะสวยๆ เยอะแยะเยอะแยะ นี่แบบสุดๆสวยมากนี่เป็นกอกออยู่ค่ะ แต่ใบใบเขาจะออกกลมๆ แต่ว่าดอกสีขาวนี่ใบจะแสกแสกหลายกว่านี้ค่ะ ผักซี่ล้อมแถวนี้ก็ใหญ่กว่าบ้านเฮาเห็นบ่ค่ะ เบิ่นเห็นบ่ ใหญ่กว่าบ้านแม่ขวัญ เฮ้ยใหญ่แล้วบานแล้วซี่ล้อมเฮาก็ได้ กลิ่นเขาเป็นกลิ่นเฉพาะอยู่ค่ะเห็นบ่ โคนมันสิเริ่มสีชมพูออกมานี่ นี่ก็เริ่มเขียวเขียวออกมา เยอะเยอะเยอะ ไงแถวบ้านเราเยอะเลยค่ะ กิโล ตามล่าหากระเทียมป่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน